ใส่น้ำผุดใส่น้ำเลยเถอะ วันนี้ก็ได้กินแล้วได้เจ้าคนนึงมันก็ว่าแล้วบายีบาโยรู้ล้านเลยก็ให้ไกลกันละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันนี้รู้ล้านให้กินแล้ว ทั้งปีทั้งสิ้นเนี่ยผักคนไหนดำไหนแดงซีซี่ใส่น้ำผุดใส่น้ำเลยเปลี่ยน ครูบาอาจารย์ครูประครูสอนครูรำครูเรียนครูเขียนครูอ่านครูเต้าเปียกินมากกินครู วันนี้ช่วยแก้ประกวดกลางดินนะในว่าที่ซี่ใส่น้ำผุดใส่น้ำเลย คนไหนดำไหนแดงเปีย เออวันนี้ก็พรรคพวกทานกี่คนก็พากันไม่หมด วันนี้ก็ให้กินแล้วเจ้าคนนี้สาธุต้องตักต่อลูกเคยเลยครับ เอ็นดูสุดอย่าว่าพลือตาให้ให้ไกลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เออมีเลี้ยวมีแรงกินปลากินข้าวมันก็ว่าให้เป็นปกติได้ทำงานทำการ พอรู้ล้านนั้นก็ไม่ใช่รู้กันรู้แล้วการนี้ก็ให้แต่วันนี้เจ้าคุณเลย ทั้งปีทั้งสิ้นเนี่ยผักบัวไหนดำไหนแดงกัน ผิดฝังล่างหน้าก็เข้ามาลาโทษทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ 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 วันจิตวาสิริสะพุทธังรัสสะพุทธัง วันจิตวาสิริสะธัมมังรัสสะธัมมังวันจิตวาสิริสะสังฆังรัสสะสังฆังอนุตตมังอิทังมุทิตาสังเกปัง ภวาคามิยะถาพลัง สมันตาจักวาเลสุอัตตา กัจจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราจัสสะสุนันตุสกาโมกทัง สักเกกาเมจรูเปกิริสิการาตเต จันตริเควิมาเนทีเปรัตเทยกาเม ตรุวนาคานีเคงะวัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะ กันตปนาคาติสันตานิเกยังมุนิวรวจนังสาธโอเมสุรันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา อาภทานมังอุปทานสุปันสุเกวสภโก ก็นิมนต์พระทานและจันมาจันปลูนี่พระทานเป็นประธานให้นะ คือลูกใกล้ก็จะแก้ประกวดที่ที่ใส่น้ำพุทธน้ำเล่เปลี่ยน ประกวดไหนดำไหนแดงและเราไม่รู้จักหน้าค่าชื่อทุกคนก็เข้ามาลาโทษ ต้องพากันไม่หมดตัวนี้ กินกันให้น้ำทำราช เออวันนี้ลูกหลานน่าแล้วและเคยฟ้าลั่งเคยดำเคยข้าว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 เรื่องได้ต่อดอกไม้ยำได้เรียบร้อยเจ้าคน เออสิ่งหนึ่งสิ่งใดคาดกาลูกหลานข้อกัน ถ้าเลือถ้าเกินก็ให้กับทานต่างปีต่างนั้นเนี่ย เอออย่าว่าพลือกันวันนี้ลูกหลานให้กินแล้ว เออมันบ่บายขึ้น ถ้าว่าจาก ตัวลูกก็เยอะทุต่อมันจริงๆแต่ก็ง่ายคลาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่เจ้าคุณก็ว่าเลย อัญเชิญครูเอ๋ยจงมาพลันเจกดวงจันทร์ดอกไม้ตาเชิญครูตน <coughs> ทั้งหลายจึงมาคาเรียกาอาจารย์ทุกคน วันนี้วันดีข้าจักลงมนต์เสกแป้งผงนมัสการ เสกดอกไม้รถต้มวานมากพลูตาการทรงมนต์ไปใจพระพาย ต้องวัวต้องควายต้องช้างกลางป่าต้องคนเป็นบาโรงไอ ไรวนเชิญครูเอ๋ยมาชวนทุกคนข้าไหว้ชัยมงคล โอมระดิษฐิสวะโอมเชิญครูท่านเสด็จมายาผลจับลง เหนือกล่าวกีสาเชิญครูเอ๋ยทั้งหลายจึงมา ข้าเรียกข้าอาจารย์ทุกคนดีธุระโดยจงเชิญทาน มานั่งในวงมณฑลโซฟาเมนข้าพลัดพลัง อย่ามีโทสะก็เชิญทานมาคุมโผยกันไปดังเสดียด กันดังจังเลยคุมโผยกันไปสิทธิทุกเมื่อผิดชอบสิ่งใด ทำช่วยก็เกือผิดชอบสิ่งใดซ่อมแซมลงปฏิสันตุปริปุญชันตุสวัสดิ์ครูบาอาจารย์เสียครูฝึกครูสอนนะ เออครูรำครูเรียนครูเขียนครูอ่านครูเต้า กินมากกินพลูวันนี้ช่วยแก้ผักบัวไหนดำไหนแดงอะ ที่ที่ที่สร้างนาพุทธดำเลยให้ลูกให้กันเจ้าคนอื่นเขาว่ามาพนันหรอก บางทีท่านจักโตเดี๋ยวก็ให้คลายเยอะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะวันนี้ลูกหลานให้กินอะไรเจ้าคนเออ เชิญกันมาให้หมดทั้งปีทั้งสิ้น เออผักบัวทานกี่คนกี่คนก็พากันมาหมด <coughs> โลก็ไม่ใช่รู้จักหน้าก็เจอทุกคนก็เข้ามาลาโทษกันทั้งปีทั้งสิ้นเจ้าคนเออ ชักชวนกันมาอืม ทั้งปีแล้ว